เฮ้ยมันอยู่ไหนอะมันลงเขา ปั๊มยาให้เรียบร้อย
เอาละฮะนะฮะ วันนี้ฮะ ไม่มีอะไรที่จะต้องเสียแล้วฮะ โลกจะต้องจดจำเราฮะ
เป็นมันก็เราเหรอวะ มันเห็นแล้วด้วยมันวิ่งมาแล้ว โอ้ยล้มเฉย หายแล้วหายแล้วใครโดดลงเยอะ
Hey, what happened?
ยันยัน สวย
เต้นก่อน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 
เต้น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 
มอไซค์มอไซค์
ไม่มีรถมาเป็นรถมาเป็นรถมา
Are you are they not recording? Are you?
มันอยู่ไหนอะไหนอะ
แตก ไปเรียนมาใหม่
ไอ้เหี้ยเสียงรถไม่รู้รถแม่งไปไหน
หัดเรียนมาใหม่น้อง
อ๋อนี่รถอยู่นี่นี่หว่า มี เอ ดับเบิลยู ด้วย เอาปะเอาปะ เอ ดับเบิลยู
ประตูทางนี้ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยพี่รู้แล้วเว้ยพี่รู้แล้วเทคนิคมันเป๊ะๆทีนี้คือไม่ต้องเร่งเครื่องเว้ยพอมันขึ้นปุ๊บผ่อนผ่อนเครื่องเลย แล้วตอนที่พี่โดดลงมามันเป็นอะไรบ้างเสียเลือดปะ ไม่เสียเลยเหรอ ไม่เสีย อ๋อเพราะไม่กล้าลงไงเมื่อกี้พี่ลงวัวแต่แม่งลงมาแล้วแม่งแล้วติดไปกับรถเลยร่วงไปข้างล่าง มันจะมีแบบตอนตอนเราโดดลงอะพี่น็อตตัวเราจะอยู่กลางหลังคาพอดีอะลงมาปุ๊บมันจะเสียเลือดนิดเดียวถ้ารถไม่เร่งเครื่องนะถ้ารถมันผ่อนเครื่องอยู่ยังไงก็ ไม่เกินครึ่งอะไม่เกินครึ่งอะ เสียขึ้นหลังคาได้
รถมารถมา
เฮ้ยมีรถมา จอดปะ
ผ่านผ่าน เอ๊ะจะเหินจะเหินมันจะเหิน
จะ
Get over here!
เย้
ไม่เจอ
ไปเรียนมาใหม่ไปเรียนมาใหม่
ไม่รู้เลยรถมึงหนักหรือรถมึงใหญ่ไอ้ชิบหายจะเหินขึ้นมาเฉย
เรียนมาใหม่เรียนมาใหม่
โหจะจับไม่เอา ของเก่ายังฟาร์มไม่หมดเลยของใหม่มาให้ฟาร์มเนี่ย เยอะว่ะ เยอะ แบกไม่ไหวแล้วค่ะ เอ ดับเบิลยู ส่วนมากใช้คนเลยพี่ รถมันเยอะค่ะ ยากแล้วควันท่วมแล้วอะ สี่แม็กอะสี่แม็กควันขึ้นอะ เราก็สามแล้วกลับใหม่ ยัง เนี่ยเดี๋ยวจบตอนเนี้ย จบตอนเนี้ย ไปเก้าคน หกอะเหลือสองตีอะ อ่าที่เล่นสบายเลยพี่แต่สบายไปละสบายโดนหนึ่ง พี่นะพี่
ฮะ
มีเสียงบักกี้มา
เฮ้ยฟักกี้ฟักกี้
วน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 
ตาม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 โอ้โหสองคันเลยพี่ ยิงกันไปไปไป ยิงกันลงเขา อุ้ยอุ้ยอุ้ยหายแล้วหายแล้ว รถระเบิดรถระเบิด
หลังมาหลังมา
หลังเรายังไม่ หลังเรายังไม่หมด อยู่หน้าเนินหน้าเนิน
แตกแล้วหรือเปล่า เหลือบ้านอะในบ้านอะ
แตกแล้วเหรอ
อืม บ้านยิงบ้านยิงนั่นนะ
อ้าว
Enemies ahead!
ไม่ใช่บ้านไม่ใช่บ้าน
ไม่ใช่พี่
ข้างนอก บ้านบ้านบ้าน
เนี่ย
前方に敵がいるよ。
นี่ไงขาโผล่เหรอขาโผล่เหรอ
ต้นไม้เหรอหิน
หิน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 ใหญ่
หินหินพี่ นี่เลย
Enemies ahead!
ตัวโอเค
ตั้งต้องมีตรงนึงเอารถวนไปด้านหลัง โอ้ยสองเอาสองคนเหรอ สอง
นี่
สวยสวยวิ่งวิ่งข้ามถนนพี่น็อตสเปรย์ได้สเปรย์ได้วิ่งข้ามถนน
前方に敵がいるよ。
วาง ร้อย
<laughs> หลอกให้น็อตยิง
<laughs>
อ๋อ
ต้องเป็นคลิปแล้วแหละ
แต่ไหนแม่งก็ดีเว้ย มัดเม็ดเดียวแม่งร่วงเลย ไม่ได้ยิงหัวนะยิงขาด้วยนะ ขามันโผล่ข้าง
โอ้โหโดนสเปรย์ไปก็ไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่
ใส่ได้จะเจ็บอะ วัดวัดไข้ปลายก็เอ้าวัด เอ้า ติดยัง
หมอเหรอหมอเหรอ
ชอบวัดไข้วัดคนอะ
หมอนิรินทร์
เขาหยิบใช่หยิบเครื่องวัดมาคือก็ต้องก้มหัวให้เขาวัดอะ ทุกวัน ได้นั้นไม่ยอม
เตรียมหาเงินเลย
โอ
ส่งรวมภาค
เคพี่เดี๋ยวน็อตไปตลาดนัดก่อนเด้อ
ครับ
โอเคครับ